หน่อยค่ะไอ้สมควร
อ่าหวัดดีครับผมมาอีกแล้วลอตเตอรี่
ปาดโทษมื้อนี้ รางวัลที่หนึ่งมา
โดน โดนโดนมาหากัน
เออรางวัลที่หนึ่ง
มันกินหนึ่งมาให้เล่ามาให้มาหาเฮงเล่า
อืม
ครับ
เป็นจังได
โอ้ยเลาะ
วันที่
เลาะ
เลาะมา
อืมเลาะขายลอตเตอรี่กับฮ้อนครับครับเดินเนี่ยมื้อนี้ไข่แน่เนาะอากาศเย็นๆลงจังหน่อย
เออ มากินกาแฟครับมาหาเฮง
เออ
ครับมันตกสุด
ก็เลยมามาแวะหาเพิ่นเพิ่นแปลวตัวดีมาตั้งแต่พูนครับเพิ่นว่าสองร้อยกว่าโลพุ่น
อืม เออ เออเพิ่งจะเข้าพี่โอ้ยถามหาตัวแรกกับเกี้ยงเบิดเกี้ยงเบิด
เออ อืมมันก็คือว่ามันไกลมือแล้ว
เออนะปากกาก่อน
เป็นไปได้ตัวดีมาอยู่
อืม
ตัวดีเพิ่นคนนี้แล้วลูกสาวเพิ่นเทเลอร์อยู่เนี่ยครับผมนี่
อ่าว่าดอกนี่เนาะ
เออหาสองศูนย์เนี่ย
อืมดอกก็อ่าหาศูนย์อิหยังไปสั่น
หาศูนย์หาศูนย์ศูนย์หา
เออ
สามห้า
เออสองศูนย์นี่งวดนี่เราออกของเพิ่นน่ะ
อืม ตัวไหน FC เพิ่นอันถามหาหลายไอ้
ตัวลมถามหา
โอ้สมมติลงเข้าขออนุญาตปิดก่อนนะท่าน
ถามหาดูกะ
อ่าเขาถาม
เกี่ยวกับเลือกตั้ง
โอ้
เกี่ยวกับเลือกตั้ง
เดี๋ยวครับเลขตั้ง
วันที่ครับวันที่สิบสี่
วันที่สิบสี่
ครับ
สิเลือกตั้งวันที่สิบสี่พี่พี่น้อง
ครับ นายกนายกคนที่สามสิบ
โอ
โอ้นายกค้นที่สามสิบ
ครับ
ที่เขาถามหา
ที่เขาถามหา
โอ้เฉพาะเลขสามศูนย์ดังเลยแม่บาด
เออ
อ
ได้แท้
นายกคนที่สามืสิบ
ม
ดังงั้นนายก
ครับดังเงินนายก
อืม
โอ้คนที่ยี่สิบเก้าที่เขาสามสิบ
ครับคนครับคนที่ยี่สิบเก้ากับพ่อใหญ่ลุงตู่เนาะ
อืม
อ่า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 เพิ่งอ่าอันนี้ไป
ครับเนาะ อืม
โอ้เป็น
โอ
เพิ่นก็ว่า
เป็น้หมายถึงว่าเพิ่นสิเรียกขึ้นมาใหม่เป็นคนที่สามสิบ
เป็นคนที่สามสิบ
เป็นคนที่สามสิบนายกรัฐมนตรีประเทศเฮาคนที่สามสิบ
อ๋อผู้ใดสิ
อ่า
แล้วเพิ่นก็เลือกตั้งวันที่สิบสี่
ครับ
โอ้ก็เลยเป็นที่ไปที่มาที่คนถามหาหลาย
ครับ เออ
อืม
ศูนย์ศูนย์นี่ถามหาหลาย เพราะว่าหนึ่งแทนกับศูนย์ห้าศูนย์ห้านี่ก็ถามดี
อื
อ่า
ม
มาศูนย์เจ็ดศูนย์หกเนาะครับเนาะเข้าเจ้าก็เลยว่าบ่บ่ศูนย์ห้าบอกว่าสั้นว่า
โอ
อืม
้
ครับ
เก้าศูนย์เจ็ด
ครับมัน
นั่นบ่
ครับมันศูนย์เจ็ด
เก้าเก้าศูนย์หก
ครับ
มางวันนี้สิบ่เก้าศูนย์ห้าบ่เตี้ย
ครับ อีกซุ้มหนึ่งก็นับขึ้น
อืม
เป็นเก้าศูนย์แปด
โอ้
ผู้หนึ่งนับขึ้นผู้หนึ่งนับลงมาท่านว่า
อืมอืม
แต่ศูนย์นั่นติด ติดโพหลายกว่าหมูอยู่
โอ้ศูนย์
ครับศูนย์น่ะ
โอ้อ้าวพี่น้อง
อันผู้มักผู้มักวิ่ง
ผู้ใดมักน้ำไอ้สมควรกับพิจารณาเบิ่งสามศูนย์กับหนึ่งสี่สำนั่นล่ะเพิ่นว่า
อืม
ผู้มักวิ่งนี่เพิ่นก็ว่าเพิ่นก็ตามที่ผมไปล่อขายลอตเตอรี่นะวิ่งศูนย์มาท่านว่า
โอ้ศูนย์มาก
โอ้บ่ได้แค่สามศูนย์ดัง
อืม
นายกคนต่อไปนี่เจ้า
ครับ
อืม
มันไม่ดังมาจะใส่
อืมแล้วก็ดังมาใส่หน่อไม้เนาะ
เออผู้ใดก็ว่าสามศูนย์สามศูนย์ไปทางใด
เออ
ครับ
ก็ได้
สามศูนย์นี่ ดังกว่าหมูเลยล่ะดังกว่าหนึ่งสี่
อืม
ดังกว่าศูนย์ห้าไป
อ่า
เออดังกว่าศูนย์แปดอีก
อืม อืม แนวทางวันที่สอง แต่ว่าบัดนี้ ส่วนโตวทางช่องนี่บัดพี่น้อง FC
อืม
เออมื้อนี้ว่าสิไปอุดหนุนน้ำไอ้สมควรแน่ว่าซั่นมาให้ฝันวางได้ก็
โอ้ยฝันก็ลงไปให้และล่ะพี่น้อง
อ่า
เนาะเลขฝันก็ลงไปหาละ
เออ เลขฝันนะพี่น้องเด้อโค้งสุดท้าย
เนาะ ท่านบอกก็ว่าตรงเลขดังอยู่นี่นี่
เออ
เออ
ครับ
เอาแล้วรถมันห้องจี๊กจี๊กจน
อ่า
ห้องหลายหลังสงกรานต์มันห้องสองเที่ยห้องอยู่กลางปราสาทก็ห้องเนาะ
รถห้อง
อ่ากับแปดหกสี่หนึ่ง
แปดหกสี่หนึ่งไอ้สมควร
นั่น
อ่า
ขายไปเกลี้ยงบัดแล้วพี่น้อง
นั่นแล้ว
นะ
ก็ว่าสิ
มันก็เข้ากับมือเลือกตั้งเด้
นั่นแล้วก็ว่าจะสั่น
เออ
เออ
หน้า
เข้ากับมือเลือกตั้งมันมันถูกกลับ
เออ
ห้องล่ะพี่น้องเนาะแต่ว่าข้างนี้ข้างนั้นก็ก็บ่ฝัน
เออ อืม
น้ำท่วมบ้านหลังนี้
อ่า
น้ำท่วมเลยดิ
บ้านเลขที่
ฝันเป็นจริงเป็นจังเลยนี่น้ำท่วมเครื่องแข็งสิ
เด็กล่างถึง
บ่รู้เดี๋ยวก็คือว่าสิเป็นลางบ่แต่ดิ
เด็กล่าง
อืม
นอนอยู่เทิงเนาะยางลงมา
อ่า
เอาน้ำท่วมหมดน้ำมาท่วมตั้งแต่น้ำท่วมฮอดเครื่องแข็งเนาะยางลุยน้ำน้ำขี้ตมแดงจึงครึ่งพุ่นดิ
เออ อืม
เหลืองๆแดงๆไหม
ได้ ได้โชคไงแล้วน้ำท่วมนั้นอยู่ซุ่มกินเย็นเนาะ
นั่นเดียว
เงินทองที่ไหลเข้ามาแล้ว
อืม อืม แต่ว่าบ่มีเลยในในในแผงบัดแล้ว
ก็เลย อ่า เนาะก็คือว่าเอาบ้านเลขที่เพิ่นสิมาให้ส่งบ่คือเพิ่งออกไปสิดิ
อืม อืมเพิ่งออกไป
เออ บ้านหลังนี้บ่บ่เปิดผลเห็นเด้เห็น
เจ็ด แปดสาม
เห็นได้หลังพุ่น
ท่วมหลังนั้น
อ่า
อ่าบ้านเลขที่ก็เจ็ดเดี๋ยวนะเจ็ด
เจ็ด เจ็ดแปดสาม
เจ็ดแปดสาม
มึงด้วยสมควร
นี่ปัญหามัน
อื ม
อ่าน้ำท่วมหลังนั้นบ่เคยฝันจักเที่ยเด้แต่ออกสามตัวยังบ่ได้ฝันเกี่ยวจักเที่ยเนาะ
อืม แม่น
เจ็ดสามก็เห็นบ่แปดสามก็ออกแล้วออกอีกกันบ่
แม่นแปดสามออกแล้วอีก
เออ
อ่าเจ็ดสามก็เพิ่งเงินออกข้างบนข้างล่างไปหั่น
อืม
แปดเจ็ดสามน่ะ แต่มาฝันที่หลังนี่สิเป็นไงบัด
อืมมักน้ำบ่
อืม
มักน้ำมหาเฮงบ่
น้ำท่วมเฮียนหลังนั้นแหละ
แต่มันบ่ไปหนีจากเลขซุ่มเก่าเนาะเพราะปานว่ามันหูทีปองมันไหลลง
อืม
อืม
ซุ่มนั้นบ่หูทีปองบ่ซุ่มเลขซุ่ม
เออ
เออ
เอือนน่ะผมว่า ไหลลงตั้งแต่ซุ่มตัวเก่านี่ไหม
อืม
อืมมันก็
ออกจากตัวเก่าเนาะ
ไหลมาแต่ตัวเก่า
กลับไปกลับมาอยู่นี่นั่นแหละพี่น้องมันก็
อ่าของสุดท้ายนี่นี่สิ
เป็นคลิปให้พ่อแม่พี่น้องรับชมนั่นแหละส่วนตัวของทางช่อง
แมน ส่วนตัวของทางช่องเด้อพี่น้อง
อันนี้ก็
FC เด้อ
เพิ่นมาขายลอตเตอรี่ให้ก็ได้ถามเพิ่นว่าเลขดังตัวใดเลขคนถามหาหลายตัวใด
อ่า
อ่า
อ่าเพื่อ
สอง
อ่าทางอื่นทางไกลเพิ่น
อ่า
อ่ามีหยิบค่อยหยิบก็หยิบไว้30ว่าซั่น
ส่วนตัว
ครับสามศูนย์กับหนึ่งสี่
กับ14เลขดัง
ครับซุ่มร่องกับ
ถ้าผู้ใดมักเด้อ
ศูนย์ห้าศูนย์ห้าศูนย์แปดนี่แหละครับผมเป็นเป็น
อืม
อืม
ไล่ขึ้นไล่ลงมันเก้าศูนย์เจ็ดเก้าศูนย์หกวันนี้เป็น้ครับเป็นขั้นหลักร้อยเก้าเก้าศูนย์ห้าเก้าศูนย์แปดจังซี่นะ
อืม โอ อืมอ๋อมาอีหลอบเก่าเตี้ย
อืม
ครับ
อืม
เอาพี่น้องมากะมากะพิจารณาเพราะว่าสิออกแล้ว
เออ
อืม แต่ก็ผู้ใดตามทางซ่องเนาะก็คือส่วนตัวของแอดมินนี่แหละก็ก็คือฝันนั่นแหละ
อ่า ค่ะ แมน คือฝัน
อ่าแต่ว่าล่าสุดเลยบาด
นะ ล่าสุดค่ะอ่า
อ่าพี่น้อง ถ้าตัดสินใจบ่ได้
ถ้ายังเลือกไม่ได้
เลือกบ่ได้บ่มีตัวสิซื้อ
อ่าเหลือสามตัวเม็ดเดียว
อ่า
สองตัวเม็ดเดียว
อืม
สิเปิด
ก็คือสิบอกให้บนให้ล่างได้แหละ
เออ
บนเป็นบนล่างเป็นล่างได้ตับเดียวไปรวด
เอาไปสิ ไปสิมักน้ำมาหาเองบ่
เนาะ ฝันหลังอะน้ำท่วมดีแข้งนี่แหละพี่น้องน้ำท่วม อยู่เฮียนหลังนี่แหละ
หลังหลังฝันว่าน้ำมันท่วม
อ่า
ฝันเลขที่เจ็ดแปดสามไป มีฝันมาอีก
ครับผม
อืม
ฝันอีกเนาะฝันปัดเลยบาทเดียว
หาปั๊บ
อ่า ฝันก็คือว่าฝันว่ามันออกแล้วล่ะเลข
ออกแล้วค่ะ
อ่าพี่น้อง
อ่า
บนเป็นบนล่างเป็นล่างนี่ยักความว่าบนว่าล่างกูเรื่องเลยอ่าแม่นก็กองสลากอีกเออ
อ่า พิจารณาดูเด้อค่ะพี่เด้อให้เป็นแนวทางในการเสี่ยงสลากกินแบ่งรัฐบาล
อืม
ผู้ใดมักนำ
อ่าผู้ใดงบหน่อยแล้วพี่น้องเด้อ
อย่าพลาดเด็ดขาดคลิปนี้
ครับผมก็คืออยู่บ้านเลขที่นี่แหละ
โอ
ฝันว่าบ่ได้สามตัวเด้
้ อืม
ฝันว่าบนเจ็ดสามครับ
บนแอดสิเขียนไว้เลย
อ่า
บน
อ่า
เจ็ดสาม
อ่า ฝันจังซี่
อืม
เนาะจะได้สามตัวก็เอาแปดมาใส่หลักร้อยเท่านั้นตัวก็สิกลับไปกลับมาเท่าตัวเนาะ
อืม อืม
คือว่าว่าคือสิเป็นศูนย์เป็นหนึ่งบ่น้ำ
อ่า อืม
มันสิจังไหนก็ไม่รู้แหละ
อ่า แต่ว่าได้ได้ในฝันเพิ่นได้มาอย่างซี่
คือคือสองตัวครับ
ได้สองตัวบน
อ่าเจ็ดสาม
อ่า
โดยพี่น้องเด้อแต่ว่าลางบานเนี่ยลางนี่บ่เคยว่าสิฝันพอจักเทีย
อืม
เออจักมาแบบไหน
อืม
ว่าอยู่เลขรถก็บ่มี
ค่ะ
และบ้านเลขที่ก็บ่มี
อ่า
ลางเพิ่นว่ามันออก06
ศูนย์หก
อ่ามันก็ตัวเก่าว่าหันตัว
อ่าตัวเก้าที่เฮาที่เขาฝันได้เนาะ
เที่ยวบน
ล่างศูนย์หกเนาะ
อ่า
เอาบนลงมาเป็นล่าง
ว่าหันมันออกบนเนาะ
อืม
ครับมันออกบน
อืม
อ่า
มันเก้าศูนย์หก
ฝันว่า ฝันว่าเขาเจ้าบอกจังซี่เลยเด้นี่
เออ บอกแบบนี้เลยเดี๋ยวจะประกาศแดงมือลงท่าน
อ่า เพิ่นว่าบนนี่สามตัวบ่ได้ยิน
เออ
ได้ยินแต่ว่าเจ็ดสามแต่ว่าล่างนี่ศูนย์หก
จ้า
อ่า นี่แหละพี่น้องถือว่าบ่ได้ยินบ่เห็นเด้อ
เดี๋ยวจะว่า
เนาะ
อ่า
ผู้ใดมากระจัดล่ะครับ
เอา
เออ
เอา
อืม
เนาะ
ศูนย์เอาศูนย์กับหกแล้วเป็นหลักร้อยบนนะ
ฮะ
อืม
ศูนย์เจ็ดสามกับหกเจ็ดสามไปสั้นนะครับมันผมนี่ว่าผมว่าบนบนได้ยินว่าสามตัวเป็นเป็นอาจจะบังมา
อืม อ่า
เออ
เป็นหลักร้อยอันเป็นศูนย์หกที่ให้ก็ได้
อืม
โอ
อันตีกรอบทั้งใต้นั่นเป็นของไอ้สมควรเด้อพี่น้องเด้อคนขายลอตเตอรี่เพิ่นหาสามศูนย์กับหนึ่งสี่เพิ่นเอามาฝาก FC แฟนช่อง
้ แล้วเลขดังเลขดัง
เลขดังผู้ใดอยากไปหยิบไปจับยังพ่อหยิบจับได้ก็ลองเมืองเนาะค่ะเนาะแต่ว่าทางช่องส่วนตัวของทางช่องคือตัวด้านบน
ครับ
รถห้องคือไม้ฝันแต่บ่ได้บัดนี้บ่ได้ฝันรถมันห้อง
อ่า อยู่ห้องไปห้องอยู่กลางปราสาทหมาหอนแซวอยู่
แมน อ่า แปดหกสี่หนึ่งนี่พี่น้อง แล้วก็หมายเลขที่เจ็ดแปดสามล่าสุดนะหลังจากว่าฝันว่าน้ำท่วมแล้วมาหาแห่งเพิ่นฝันได้บนเป็นบนล่างเป็นล่าง
อืม
อันนี้ก็โปรดใส่วิจารณญาณในการรับชมรับฟังเด้อพี่น้องเด้อนะคะ บน 73 ล่าง 06สิมาบ่พี่น้อง อ่า แต่ว่าแอดเมืองได้อ่าแผงเพิ่นแล้ว เกี่ยงเบัด
อืม
ก็เลยสิหยิบอ่าทะเบียนรถคันแดง
อ่าตอนเดี๋ยว
อ่า
ก็ผิดหายไปแล้วล่ะพี่น้อง
เออเพิ่นจะขายเพิ่นสิเบิดแล้วล่ะอ่าแอดก็สิหยิบเอา
สิกลับบ้านแล้ว
สิกลับบ้านแล้วนะเอา
ใกล้มือแล้วเนาะครับเนาะ
ของฝากเพราะว่ามันคงสุดท้ายแล้วเนาะมาเองเนาะ
ปกติมันก็สิออกมืออื่นแต่มันไปออกมือฮื้อวันแรงงาน
เออมันเลือดไปอีกนิดนึง
อ่าเลื่อน
เรียนมือหนึง
อันเจ็ดสามมันกระเบิดศูนย์หกมันกระเบิด
อ่า
แอดก็เลยได้แปดสองศูนย์นี่แหละพี่น้องอ่ะฝากตอน FC แฟนช่องเฮาด้วยค่ะเด้อนะคะ
สองศูนย์กับว่าดอกเนาะพี่น้อง
ค่ะ
แต่เลี้ยวไปนึงก็ได้ถือว่าเชียงโซ่เขาซะสองศูนย์
อ่าแมนแมนแมนเพิ่นมาแล้ว เอาให้เฮงปังปังๆด้วยกันนะคะ
ครับผมเอาตามนั้นครับผมเด้อพี่น้องเด้อ
อ่า ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ